นายก บอกว่าไฟเซอร์ให้ด่านหน้า ประชาชนเห็นกติกา ก็ถามว่าทำไมมึงหน้าด้านกันจัง นายก ประกาศจะเดินหน้า ประชาชนถามว่าแอสตราเซเนกามึงเอามาหรือยัง นายกหัวเราะประชาชนร่ำไห้ นายกบอกนะจ๊ะ ประชาชนบอกไม่ไหวแล้วนะโว้ย นายกบอกนะจ๊ะประชาชนบอกกูทนไม่ไหวแล้วนะโว้ย นายกบอกนะจ๊ะ ประชาชนบอกว่ามึงใส่หัวออกไปได้แล้วนะโว้ย